สวัสดีจ้า มื้อนี้ไปตลาดเนาะค่ะ ได้ไข่มดแดงมา นี่ค่ะ ได้ไข่มดแดงมาก็จะมาก้อยเด้อค่ะมื้อนี้ก้อยกินแซ่บๆยามแลงเนาะค่ะ ก่อนอื่นเด้อค่ะเราก็ใส่เครื่องเนาะ อ่ะผงปรุงรสลงไปค่ะ เอารสชาติตามชอบเลยเด้อค่ะ ต่อมาเด้อค่ะ ก็เป็นพริกผงโอ้ยพี่น้องเอ้ยพริกผงได้พริกผงแบบซองมาดิพี่น้อง ใส่พริกผงเข้าไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ ไปตลาดลืมซื้อได้แบบซองมาแทน ต่อมาเด้อค่ะ ก็จะเป็นข้าวคั่วข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะใส่ข้าวคั่วเข้าไปนี่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปค่ะเอาแค่พอหอมเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วเด้อค่ะก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าใส่เข้าไปเยอะเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง อืมน้ำปลาก็ใส่ไปแล้วล่ะค่ะ นี่น้ำปลาเยอะไปนิดนึง เพราะว่าใส่ไปแล้วรอบนั้นเด้อค่ะบ่ได้ถ่ายไว้เนาะก็เราก็ใส่หอมใบสะระแหน่ผักชีลาวแล้วก็หอมแดงเด้อค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเราก็คลุกเลยพี่น้อง โอ้เฮีย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามักเผ็ดเด้อค่ะซอยบักพริกลงไปเด้อพี่น้องเด้อ รับรองแซ่บเด้อค่ะ อันนี้เขามีเอ่อผู้สูงวัยอยู่นำเนาะ เขาก็เฮ็ดบ่เผ็ดหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ซิม อืม โอเคค่ะพี่น้อง เด็กน้อยกินนำได้ มีเผ็ดอยู่ นี่ค่ะ หน้าตาเพิ่น นี่เด้อพี่น้องเด้อหน้าตา ก้อยไข่มดแดงก้อยไข่มดแดงเด้อค่ะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ นี่ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละจ้า